Wanjjyaaaap! Wanjjyaaaap! Ayo kaya pimpinnya India krap! Jok muka ya krap, pot thai krap! apa aduk lo? Ji, apa krap? Oh, ini nanti jadi perempuan ya krap, tuan-tuan. Ask his name, please. name. Ask name, krap. name. Ask his... Asku. Asku. Meranam Pupa. Meranam Pupa. Mela. นี่ครัทุกคนบ้าคนนี้เมื่อกี้ผมผมเปิดปรูห้องน้ำไปนายรังนั่งโอเคอันนี้ก็รีวิเป็นโบกี้นะครับบ้า u n d e ด s นีการปีนี้เรามาบนี่ครับในระหว่างนี้เราก็จะออกกำลังกายแล้วทุกคน ีวิตเราแบบแข็งขึ้นเรื่อยๆขึ้นทุกวันทับทับอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันคือจังหวะนี้ยเราปวดใช่ไหมตบมื้บเนี่ยคือกลิ่นลงไปในนี้นะครับคือห้ามตบอะเนาะถ้าตบคือบันเลยเลยตบลดหัวเกาครับทุกคนนี่ก็หลับยาวตีตัวนอนยาวเลยครับเนี้ยเอออารมณ์ดีนะแม่งขำอะไรกันล้างหนาดุดมาหรือเปล่าวะตอนนี้ผมว่ามันนั่งชิวๆแล้วมันไม่รู้สึกไม่มีแพสชั่นอีกแล้วชีวิตก็คือเหมือนแบบกูต้องมานั่งอะไรอยู่ตรงเนี้ยตลอดแบบยาวๆอย่างนี้เหรอวะกูว่าแม่งไม่่ใชล